ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ ให้ดี โอ้ปลายังปลายังเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน ปลายังอันเขาห้องอันนี้
โค
ปลาคอเนาะ กินปลาคอมันทอมันแทงเนาะ <laughs> โอ้ยมาจากโตแล้วเจ้านี่ หึ
สี่โต
สี่โตแล้วเบิ่งเนาะเอามาเบิ่งดิเนาะพี่อันมาบกพี่ยันมันเต้น เอาทุกคนบ้านนี้ มาเบิ่ง ชาวบ้านเพิ่นหาปลาเนาะ ได้บ่ มานอยู่บ่มานอยู่บ่
เออมานอยู่ลาเอ้ย
<laughs> เออ ไหนจากโตแล้วนี่ ฮะ จากโตแล้ว
สองสอง
เอาดำแล้วแม่ผู้นี้ก็ดี เอาทุกคนมาเบิ่งเพิ่นเนาะดำป้าดำแล้วดำแล้ว ไหนไหนมีรุ่นอยู่บ่นี่ ฮะ ฮ่านบาทนี้เอาละได้บาทนี้ได้ มันหนาวทุกคนเลยยามหนาวเด้ ไหนไหนไหนคือสองสามเสื้อดำแล้วนี่ <laughs> โอ้
บ่ชูนได้
มาเบิ่งทางห้องเพิ่น หาปลาแล้วบาดนี้ได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อได้แล้วบ่เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้วบ่ โอ้ยไปไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งน้องเอาปลาก่อน ไปไปทุกคนเบิ่งก่อน ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่ ให้ดี โอ้ปลายังปลายังเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน ปลายังอันเขาห้องอันนี้
โค
ปลาคอเนาะ กินปลาคอมันทอมันแทงเนาะ <laughs> โอ้ยมาจากโตแล้วเจ้านี่ หึ
สี่โต
สี่โตแล้วเบิ่งเนาะเอามาเบิ่งดิเนาะพี่อันมาบกพี่ยันมันเต้น หันดีเนาะหันดีหันดีหันดีโอ้เก่งหลายเก่งหลายเจ้า ทุกคนเห็นบ่นี่ โอ้เก่งหลายเก่งหลายเนาะเจ้าเนาะ คงเฮียบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไปมาหากินเนาะ โอ้เก่งหลาย เฮาให้มันบอนบ่เฮาขว้างนี่
คว้างไป
ขว้างไปเลยเนาะ เนี่ยได้ทางพุ่นเด้
ยังยังยังมุ้ยยังมุ้ย
<laughs> เออ
ชานมัวมัวน้อยนะ
เนี่ยไดมานบ่ ฮือเฮขึ้นมาแล้ว อ้าวบ่ซ้ำ องน้อยเนี่ยแล้วนี่
เออเดี๋ยวฟังก็ได้ขึ้นนี่หรอ
กึ่ม โอ้เรากวมแถวแค่มีไดเรากวมได้ เออ เออ เจ้าบ่ได้งมบ่ไอ้ มาถึงจะงมบ่
มันที่เราไปจับ
โอ้ หากินสบายเนาะบ่งมเนาะมันหนาวเนาะ โอ้จะมีเผาได้หน่อยเนาะ โอ้ เก่งหลายเก่งหลายน้องๆทุกคน มือพักมือพอน้องกับมาหาอยู่หากินเนาะ อยู่บ้านพ่นอดีเนี่ยบ่ไอ้ ซื้อหยังเจ้าเนี่ย
สีหน้า
เบาหน้า อ๋อ มื้อนี้เฮามาจะคนมื้อนี้
มามากับเหล่านี้
อืม ยันว่าเอาผู้สาวมาถือของนำ <laughs> ผู้บ่าวน้อยเฮาเอาเลยเลยเลย เฮ็ดเอา ตามอืมบ้านนี้เฮ้ยเต้นออกแล้ว ตัวน้อยเต้นออกหัน เฮ็ดเฮ็ด เอามาลุ้นทุกคน เอา
แต่กุ้ง
โอ้ หอยเลยบ่มีบ่ไอหอยไอ
โมมี่ เฮ้ย พูดถึงไง
เฮ็ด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 
เอาเลย
เฮ็ด อ้อม <laughs> เออ จักบาทเจ้าควางนี่
เสียบาท
โอ้ มาเนาะวันนี้เนาะ แต่พอเจียวแล้ว